สำหรับอาหารกลางวันของวันนี้จะเป็นข้าวกล่องนะคะ
คือว่าคือว่าจริงๆแล้วนี่
ซึ่งเรารับได้ที่ชั้นสามนะคะ
บางทีบางทีด้วยด้วยภาระของงานทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว มันก็จะอยู่แค่นี้เรื่อยๆ แท้จริงแล้วเนี่ยเรายังดีได้อีกเยอะมาก
สำหรับบูธกิจกรรมในเรื่องของโปสเตอร์นะคะ
ขอให้ แต่ว่าทั้งหมดจะต้องเริ่มที่หัวใจ
ค่ะ ทางผู้จัดคงได้แจ้งให้ท่านทราบแล้วนะคะว่าลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบจัดที่หน้าห้องเสยิ้มวงแก้วนะคะ
มีหัวใจที่มีความคิดแบบนั้น แล้วเราก็จะโตไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันจบ
ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบที่ชั้นสามนะคะอาคารโภชนาการ
แสดงว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่อง
นะคะห้องวีไอพีค่ะ แล้วก็ลำดับที่สี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสองก็คือห้องประชุมชั้นสอง
ใช่ครับแต่ว่าทุกอย่างต้องเริ่มที่ หัวใจ
ค่ะ
ตึกแพทย์แพทย์แผนไทยอะ
ทุกอย่างต้องเริ่มที่หัวใจ
ค่ะ
ค่ะก็คือตรงข้ามอาคารรังสีรักษานะคะ
เนาะ แล้วก็ ถ้า ลองหัวใจได้เต้นแล้วเนี่ย ถ้ามันยังไม่ตายมันจะเต้นไปเรื่อยๆ
อืม
อันนี้เป็นเป็นลักษณะที่เราเราอยากเห็นอะอยากเห็น อยากเห็นประเทศนี้เป็นอย่างนี้ เนาะ
อืม
อยากเห็น การสาธารณสุขของประเทศเราเนี่ยอยู่ในแถวหน้าของโลก
อืม
อยากให้สรพเป็นองค์กร ระดับโลกไปเลยเนี่ยเนาะเป็นสิ่งที่ ในฐานะที่ผมเคยเคยมาสัมผัสเรื่องนี้มาหลายปี
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกลึกๆแบบนั้นนะ ว่า สิ่งเหล่านี้คือมรดกของชาติ อยากให้ เอ่อให้ให้ให้อยู่คู่ประเทศไทยไปเรื่อยๆโดยเฉพาะสรพ
ลงทะเบียนเข้าร่วมงานประชุมวิชาการประจำปี HA National Forum ครั้งที่ ยี่สิบสี่ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ